สวัสดีจ้า คลิปนี้นะคะมะนาจะชวนเพื่อนๆนะมาทำความรู้จักกับโขดตำลึงนะคะ โขดตำลึงเนี่ยมันเป็นผักพื้นบ้านของเราเนี่ยแหละ มันไม่ใช่อะไรเลย มันก็คือต้นตำลึงเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งต้นตำลึงเนี่ยถ้าเพื่อนๆที่เคยไปเก็บหรือว่าไปเด็ดยอดมันมาทำอาหารนะ น่าจะพอได้เคยเห็นต้น ต้นของตำลึงแล้วที่มันจะมีโขดของมันที่อยู่ตรงรากอะค่ะ ตรงโขดของมันเนี่ยก็คือว่า มันจะเก็บสะสมน้ำไว้จนมันอวบอะ ก็คือบางบางทีเนี่ยเวลาเราไปตัดยอดเขาใช่ไหม ตัดยอดดึงบ้างถางบ้าง แล้วบางทีมันจะเหลือรากข้างล่างที่มันเป็นเป็นรากเหง้าอะค่ะ ที่บางครั้งเราก็เราก็ไม่ได้ตัดหรือว่าถอนออกมาหมดอะ มันก็ ตัวรากเนี่ยเขาก็จะเก็บสะสมน้ำสะสมอาหารไว้ที่รากจนเขาอวบ อวบอิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไว้เป็นเสบียงเวลาที่แบบ ไม่มีอาหารเขาก็จะมาหล่อเลี้ยงตัวลำต้นน่ะนะคะ ตัวตัวโขดเนี่ยแหละของตำลึงเนี่ยแหละมันเป็นอะไรที่แบบ มันคลาสสิกมากเลย เนี่ยค่ะ พอเอามาใส่กระถาง เห็นไหม เป็นไม้ประดับได้อย่างสวยงามเลยทีเดียว ตำลึงจริงๆเนี่ยมันเป็นไม้ประเภทเดียว เป็นไม้ในวงไม้แตงอะค่ะ มีอายุก็หลายปีนะคะ แล้วก็มีฤทธิ์เย็น ที่สำคัญเป็นอาหารให้กับพวกเราได้ทานได้ด้วย แล้วที่สำคัญเนี่ยตอนนี้มันเป็นไม้ประดับที่ค่อนข้างมีราคาเลยทีเดียวนะคะ มะนาไปดูตามเพจตามเว็บไซต์ต่างๆ หรือว่าใน Shopee Lazada ที่เขาขายกันตอนนี้ก็อยู่ที่ โขดหนึ่งเนี่ยก็อยู่ที่หลักร้อยแล้วนะ ไม้พื้นบ้านไม้ผักพื้นบ้านของเราเนี่ย เห็นไหมคะ มันเอามาเป็นไม้ประดับได้แบบ สวยงามคลาสสิกเลยทีเดียว ชอบอะ จริงๆมะนาเนี่ยสองสองโขดเนี่ยมะนาไปเก็บมาจาก รั้ว ริมรั้วข้างบ้านนะคะ จริงๆได้มาสามโขดนะ อีกโขดหนึ่งแบ่งปันให้เพื่อนไปละ อันนี้คือสามโขด ได้โขดนี้มาโขดที่สอง ปลูกมา ลงกระถางมาประมาณสองสัปดาห์ละ เขาก็จะมีใบออกมาให้แบบนี้ละ ส่วนอันเนี้ยเพิ่งได้มาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ไปเจอมาริมริมริมกำแพงเนี่ยแหละ แล้วก็เอาเขามาลงกระถาง นี่เห็นไหม มีใบอ่อนน่ารักเลย อันนี้เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางนะคะ ซึ่งจะเอามาทำเป็นไม้ประดับได้ ส่วนเวลาที่เราจะตัดแต่งอะค่ะ เราก็จะตัดตรงยอดเนี้ย ก็เหมือนเวลาที่เราเด็ดไปทำอาหารนั่นแหละ เราก็จะตัดยอดไม่ให้ยอดเขาแบบ ไปเรื่อยเปื่อยอะเดี๋ยวมะนาก็จะตัดยอดอันนี้ เดี๋ยวจะเริ่มแต่งกิ่งอันนี้ละ เพราะว่ายอดเขาเริ่ม ไปแล้วนะคะ ก็อันนี้เป็นอีก ไม้โขดชนิดหนึ่งที่คนรักโขด ต้องมีเลยนะคะ แนะนำเลยว่าต้องมีนะ แล้วตอนนี้มันยังหาได้ไม่ยากตาม ตาม ตามข้างทางตามริมรั้วเนี้ยมะนาวว่าน่าจะยังหาได้ไม่ยากนะคะ ถ้าใครชอบนะ ต้องลองหามาดูแล้วล่ะ บอกได้เลยว่า สวยงามมาก สำหรับคลิปนี้มะนาก็จะมาแนะนำในส่วนของโขดตำลึง ประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจ หรือว่าอยากได้ก็ไปลองหาดูนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนจบนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มะนาด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ สวัสดีจ้า